ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้จะมา reaction เพลงที่ชื่อว่าเธอทำให้ได้รู้ของ พี่ป๊อปโปเตโต้นะครับผมก็ร้องโดยพี่สิงโตนะครับผม ก็ #SOTUSTheMemories เนี่ยผมมาชมกันว่าจะเป็นยังไงนะผมไป โอ้มี cutscene ให้ดูด้วย
พี่ไออุ่นครับ
พี่ไออุ่นครับ
ผมรักพี่นะ
โอ้ ดูพี่ทำนะ
แหวะ ไม่เห็นจะเรียกดีๆเลย
โอ้ย spoil เนี่ยแอดยังดูถึงตอนที่10อยู่เลยของ EP ไม่ใช่ของซีซั่น1ยังดูถึงตอนที่10อยู่เลยอะ
เธอทำให้ฉันโกรธ ทำให้ฉันแอบยิ้ม
ทำให้ฉัน แอบยิ้ม
ทำให้ฉันซึม ทำให้ฉันเหงา เธอทำให้ฉันร่าเริง ทำให้ฉันร้อนรนเธอทำให้ฉันทุกสิ่ง
ดีมาก
เธอทำให้ฉันเบื่อ ทำให้ฉันหัวเราะทำให้ฉันรอ ทำให้สุขใจ เธอทำให้ฉันร้องไห้
อ้าวทำไมพี่คิดร้องเหรอ
ทำให้ฉันทุกอย่าง ก็มันยากเกินที่จะอธิบายทุกเรื่องราวแต่วันนี้เธอคือทุกอย่างในใจฉัน
อืม
ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่ต่างไป
โอ้พี่คิดร้อง
รู้ถึงคำว่ารักที่มีความหมาย เธอทำให้รู้ว่าฉันยังมีหัวใจ ก็เธอทำให้ได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่หลากหลาย รู้ว่าคำว่ารักมันไม่ง่ายได้
ร้องจริงนะเนี่ย
ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าหนึ่งคน
โอ
นี้มันยังคงมีหัวใจ
้ โอ้
เธอทำให้ฉันรั
โหเป็น moment ที่น่ารักมาก
กเธอ
โอ้
เธอทำให้ฉันได้รู้ รู้ถึงคำว่ารักที่หลากหลาย รู้ว่าคำว่ารักมันไม่ง่ายได้ ทำให้ฉันเข้าใจ ว่าหนึ่งคนนี้มันยังคงมีหัวใจ
โอ้ พี่สิงห์จะปลอบน้องเต่าเอง
ก็ทำให้ฉันรักเธอ
Perfect ครับก็จบไปแล้วกับเพลงเธอทำให้ได้รู้นะครับผมก็ น่ารักมากๆนะผมเป็นเวอร์ชันที่น่ารักมากๆแล้วก็พี่คริสก็ร้องไห้นะครับผมน่าจะมีความในใจแล้วก็มีความรู้สึก ต่างๆรวมเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับผมทำให้พี่คริส ร้องไห้นะครับผมนึกถึงเรื่องราวดีๆแล้วก็พี่สิงโตก็ร้องออกมาได้ดีสื่อความหมายได้ดีมากๆสื่อความรู้สึกสื่ออารมณ์ไปได้ถึงนะครับผม แล้วก็ โอ้แบบโอ้เหมือนโอ้เจ้าเต่าน้อยอ่ะคือแบบเช็ดน้ำตานะครับผมน่ารักมากนะครับเป็นโมเมนต์ที่ น่ารักแล้วก็กอดปลอบกันตอนจบนะครับผมดีมากๆนะครับผมแล้วก็เรื่องเพลงนี่คือไม่มีขัดอะไรเลยครับผมคือเพราะมากๆลื่นทั้งเพลงนะครับผมดีมากๆก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่คนขอมานะครับผมขอบคุณทุกคนที่ขอมานะครับผม ก็ หลายๆคลิปอาจจะยังไม่ได้ทำให้นะครับผม ก็ขออภัยด้วยแล้วก็ หลายคนถามว่าเอ้ยทำไมแอดมาเร็วจัง8โมงเช้า9โมงเช้าใช่ป่ะแต่จริงๆคือนั่งทำตอนตี 3แล้วก็แบบตั้งเวลาลง เป็นช่วงเช้านะครับผม ให้ทุกคนได้ตื่นมาแบบ9โมง10โมงอ้าวแอดลงคลิปนี่นาก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผม แต่จริงๆนี่คือทำตอนตี 3ตี 4นะฮะก่อนไปทำ แล้วก็นอนไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ไปทำงานนะครับผมยังไงก็ถ้าชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย